ว่าอยู่คือผมมีรถมันจอดแวะซื้อพวกนี้
เขาเปิดวันที่หนึ่งแต่ว่าเขาชิงมาก่อน เอาเบิ่งเมนูอาหารไปก่อนก็ได้ดอก
ไปฟู้ดมาร์เก็ต
กระดูกอ่อน ไทยฟู้ด
เอ้ยใส่หมูนี่
เมมเบอร์ ไทยฟู้ด สันในหมูโอ้มีหลายอย่างตัวสามชั้นสไลด์ไส้อ่อน
ลงทุนขนาดนี้
แคบไหลตับหมูสด
บางตู่ที่หลังมาเนี่ยมันไม่เล่นๆได้นี่
พวนลองไก่พวกยังไม่มีเบิดตอนนี้
บอกว่าตู้อยู่ตู้แช่แข็งไงอยู่
เพ่
โอ้ย
กำลังสิเปิดร้าน
เลยนี่เลยว่านี่
โอ้มันอลังการแห่งไหนหลายอย่างอีหลีเลย
ฮะ
หลายอย่างอีหลีมา
ไม่ต้องติดขาอยู่นี่เลยพ่อนี่
อืม
ของเย็นก่อน
อืม
เขียนขาได้บ่
เป็นงานของพวก
อืม โอ้ใหญ่อลังการอีหลี โอ้ว่าแต่เปิดร้านได้เนี่ย เป็นแฟรนไชส์บ่ครับหรือบริษัทเปิดเลยครับเนี่ย โอ้
รับคน ได้
พวงแต่ละใส่กงใส่กรอกหมูสดไก่ย่าง พวนอาหารแห้งก็มีได้เจ
ตู้เย็นใหญ่กันเราเห็นของเย็น
พวน อืม
ต้องเชื่อดข้างในเลย
อืม
เห็นบ่มีเลื่อยมี
อืม ไปขนาดพ่อ
สมัครงานนี้เรื่องนี้
อืม
ก็แอร์เย็น
เออ
อันโปรโมชั่นกันมีเนื้อม้าขายบอกแจกนี่เอาจุนุนไปให้
ขายไปได้เราก็มีความผิด เออ ดีแล้วนะครับมาเบิ่งก่อนนี่มันจะได้ฮู้ว่ามีหยังขายแน่นี่มันนี่มันก็อีบ่จักมื้อแล้วมันสิหนึ่งมันก็สิฮอดเวลาแล้วล่ะ เออ ไปครับพี่น้องไปข้ามถนนข้ามถนน เขาบ่ทันเปิดขายจ่อยเนาะพากันไปย่างเบิ่งก่อน เออ ไปครับพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับเมื่อกี้นี่ คนมีหน่อยขี่รถน้ำก่อน เส้นทางยาวไกล เปิดเลย เดี๋ยวแค่นี้โอ้ย อืม
โอ้สุดยอดว่ะ
อืม ท่านสมัยบอมเพื่อคุณหารเฮาเนี่ย
โอ้ย แต่ถ้าคิดว่าต้องมีหมดแหละอาหารทะเลอาหารทะเล
โอ้ยมีเขาระดับนั้นแล้วบ่มีปัญหาหรอก
จะได้โอ้ครบวงจรกันแล้ว
ไปเดินทางพามีไปกินเบียร์ในจักขวดสองขวด คอยเมื่อ มันได้ออกมาแล้วบ่ายเท่าไหร่เลยบ่าย 2แล้วเนาะ อ้าวแค่นี้แหละค่อยว่ากัน